อ่านี่ครับ เป็น มาแล้ว ครับเดี๋ยว หาอะไรยัดตรงนี้นะครับหาอะไรยัดตรงนี้ ครับสวัสดีครับ ก็ หลังจากขึ้นจากหล่มได้นะครับก็มาคาดนาต่อ <laughs> โอ้ ปล่อยไว้นานเกินนะครับนี่ อันที่จริงดำเสร็จตั้งแต่นานแล้วล่ะแต่ไม่มีเวลานะครับนี่เห็นไหมตัวที่ดำไว้ก่อนอย่างดีเลยนะครับ อ่านี่ครับตัวนี้ก็ดำเมื่อวานนะครับ อันนี้เห็นไหมครับดำเมื่อวาน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค อ่าตัวนี้ดำเมื่อวาน ไถไว้แข็งเลยครับนี่ฝนตกเมื่อคืนอย่างแรงเลย คาดไม่ลงเลยนะครับ ไถวันก่อนนี้นะครับนี่ แล้วฝนตกใส่แน่นเลยครับแข็งเลย อ่านี่ครับก็ วันนี้มา คาดนา คลิปนี้ไอ เอาเป็นรถติดหล่มแล้วกันเนาะติดหล่มโหด <laughs> นะครับหลังจากนั้นก็คลิปมันสั้นเกินนะครับผมก็เลยมาถ่ายตัวนี้ด้วย เออถ่ายคาดนาด้วยนะครับ อ่าตัวนี้มันช้าเห็นไหมครับ มันเป็นวิน ไอ หน้าหกหลังเจ็ดนะครับ ไอ้มันก็ จะไปเรื่อยๆ แต่เครื่องไม่โหลดเลยนะครับเพราะว่าไอ้วินมัน ไอ้ไม่เร็วเกินนะครับ อ่า ถ้าหน้าหกหลังห้าจุดห้านี่ก็จะเร็วนะครับเร่งเครื่องเท่านี้นี่ เดินแทบไม่ทันนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องจะหนักๆหน่อยนิดนึง อ่า แต่ตัวนี้จะกำลังดีครับนี่แบบไม่ได้เดินเร็วเนาะ แต่ถ้าไถนาก็ สำหรับผมก็เอาหน้าหกหลัง ห้าจุดห้า ดีกว่านะครับ เห็นไหมมันแข็งเลยครับนี่ ตอนไถนี่จะติดหล่มนะครับ แต่พอฝนตกมาใส่ทีเดียว แน่นเลย อ่าตัวนี้คาดนาตม อ่านี่ครับ ก็ นาของป้าติดกัน ตัวนี้เอาเครื่องมาตัดนะครับนี่ ก็มีข้าวขึ้นมาอยู่แต่มันจะห่างเห็นไหมครับนะ มันจะห่าง เออ โซนทางผมมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ตัวนี้นาหวานมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันหมดเลย นะครับ ต่อให้เอาเครื่องมาตัดหรือใส่ปุ๋ยเยอะแค่ไหนมันก็ นี่ครับมันจะ แบบสาเหตุที่มันไม่แตกกอ ไม่เต็มนี่คือ หญ้ามันเยอะนะครับตอนแรกนี่มีแต่หญ้านะครับนี่ พอดีแกเอาเครื่องมาตัดนะครับ ก็หญ้าหายนะครับ หญ้าหายหมดเหลือแต่ข้าวเลยคราวนี้นะครับแต่ว่ามันห่างเนาะ อ่านี่ครับ ปีนี้ยังมีข้าวเยอะนะครับปีที่แล้วนี่โอ้ข้าวแทบไม่มีนะครับ แบบนี้ อ่านี่ครับ โอ้แต่ตัวที่ดำไว้ก่อนใช้ได้เลย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยสักครั้งนะครับ ก็มันน่าจะได้กินปุ๋ยจากไอ้ไอ้ปลูกมันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผมดำไว้ใส่เยอะแค่ไหน ก็ผมดำหางเนาะตอนแรกดำถี่นะครับนี่เปลี่ยนเป็นหางแล้ว อ่าใส่สามสองสามต้น นะครับนี่ ดำใส่ประมาณสองสามต้นนะครับ นี่น้ำยังไม่เต็มเต็มคันนาเลยนะครับนี่แต่ว่าไอ้น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรมันมีรูนะครับ ไอ้มันมีรูที่มัน ไอ้ไอ้รูที่อยู่ในพื้นดินน่ะมันจะไปเชื่อมกับ ไอ้ อะไรล่ะ ไอ้กับกับห้วยนะครับกับพวกคลองพวกห้วยนี่ ไอ้รูมันจะไปหากันเลยนะครับเห็นเห็นเขาว่านะ ไอ้ผมเคยเปิดน้ำใส่สูบน้ำใส่ท่อสามนิ้วนะครับแบบไหลอย่างแรงเลยนะครับ ไม่เต็มนะครับสูบทั้งวันนี่ไม่เต็มรูนะนะครับก็มันมีอยู่รูหนึ่งอยู่ตรงนู้นเนาะ นู่นผมเคยสูบใส่นะครับมันเป็นรูนะครับ ก็สูบอยู่ทั้งวันไม่เต็มนะครับ ก็ข้างล่างมันเป็นเหมือนเป็นถ้ำนะครับข้างล่างข้างล่างดิน อาจจะคาดนานหน่อยนิดนึงเพราะว่า ฝนตกใส่ดินแข็งเลย นะครับต้องคาดนานๆหน่อย นะครับมันถึงจะ ดำได้ <laughs> ก็หลายคนก็คงจะว่าทำไมดำช้าจังนะครับ แต่อันที่จริงนี่ บางไอ เคยเคยเคยช้ากว่านี้นะครับบางปีนี่ ตัวนี้เดือนอะไรสิงหาใช่ไหมครับ บางปีนี่เกือบตุลานะครับปลายปลายสิงหานะ ไอ้เพิ่งเพิ่งจะมาดำนะครับ ก็ ก็แถวบ้านผมมันดำช้าได้เนาะ นะครับ ก็มีหลายเม้นอยู่ว่าทำไมดำช้าจังนะครับ ก็ ผมว่าปกตินะ ไอ้ทางบ้านผมผมว่าเท่านี้ปกติ ไอ้ มีโอกาสแต่ก็แค่ประมาณเดือนกว่าๆเองนะครับแล้วก็ ไอ้ ออกรวงเลยนะครับ โอ้แข็ง เออ เฮ็ดหน้ากับเฮ็ดยากเนาะ <laughs> เฮ็ดหน้า อ่านี่ครับ อันที่จริงเฮ็ดเฮ็ดเป็นไร่ คันสิเฮ็ดเป็นไร่น้ำก็ท่วมคันสิเฮ็ดเป็นนาก็บ่งามนะครับมันก็ จำใจก็ต้องเฮ็ดนาต่อไปนะครับค่อยๆเฮ็ดมันนาวอะเนาะ <laughs> ค่อยๆทำมะนาวนะครับ น้ำมันไม่อยู่นะครับแถวนี้ นี่ไม่กี่วันน้ำ ไอ้พวกนี้น่ะ หายนะครับนี่ ไม่กี่วัน น้ำไม่ค่อยอยู่นะครับ ไอ้ แถวผมนี่เขาเรียกอะไร หนองสูง นะครับ หนองสูงมันจะสูงขึ้นไปนู่นนะครับ มันจะสูงขึ้นไปหาไอ้ตัวอำเภอนะครับ นะมันจะสูงขึ้นไปมันจะมีทางลาดยางตรงนู้นนะครับ แล้วข้ามทางลาดยางไปนี่มันจะจะต่ำแล้วนี่เป็นเป็นที่ราบเสมอเลยนะครับมีน้ำนะครับตอนนี้ มันจะเป็นอยู่แค่ <laughs> นี่ไม่เยอะหรอกนะครับ เอาโอเคครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่มายืน พูดให้ฟัง มาดู ที่ผมคาดนา นะครับปกติผมเป็นคนคาดเองล่ะแต่ตัวนี้ผมจะมาถ่ายเนาะเลยให้ พี่คาดให้นะครับ ดูไปดูมาเหมือน เหมือนจะคาดไม่ลงนะครับนี่ จะได้ไถใหม่หรือเปล่า นะครับ เอาโอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูช่องแบบเดิมๆเนาะไม่มีอะไรใหม่ อะไรเลย นะครับแต่ว่าก็ยังมีคนเข้ามาดูอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ยังติดตามดูกัน มาตลอดไม่ทิ้งไปไหนนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ